มาครับขบวน 258 นะครับมาในเวลา 2:54 น.นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ อากาศร้อนๆครับช่วงบ่าย สองฝั่งนะครับสองไม้ มาแล้ว มาส้มนะครับ4227นะครับ หุยไปแล้วอันต้ม4227นับออกสถานีการ รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวหัวเลยค่ะยังไม่ โอ้เฉียดนิดเดียวอ่ะ นี่จะใส่หมวกกันน็อกไปนะครับ